Zebra สะกดได้ไหม จริงเหรอ โอ้โหถามกี่รอบก็มั่นใจครับ
พยักหน้ามั่นใจขนาดนี้ค่ะท่านผู้ชมคะไปลุ้นพร้อมกันค่ะ
มาเลยมาลุ้นกับความสามารถของอิคคิวซังทางด้านนี้นะพร้อมแล้วประจำที่อักษรตัวแรกครับลุ้นได้เชียร์ได้นะฮะเดินไปมั่นใจแล้วก็ หยิบขึ้นมาโอ้มีแหงนมองรูปภาพด้วยนะฮะตัว Z ถูกต้องเอาละอักษรตัวต่อไปครับตัวที่สองพร้อมแล้วไปเลยฮะ ตัวนี้ถูกไหมโอ้โหรวดเร็วรวดเร็วเป็นตัว E สองตัว Z E ไม่มีปัญหาอ่ะตัวที่สาม
ตัวที่สาม
เชียร์ออกมาได้นะครับพร้อมแล้วไปเลยฮะ
แล้ว
ตัวอะไรเอ่ยเดินไปแล้วก็หยิบขึ้นมาครับ
โอ้โห
ตัว B Z E B สามตัวแล้วครึ่งทางแล้วมาถึงอักษรตัวที่สี่ไปเลยฮะอิคคิวซัง ใช้ปัญญาคิดนะครับแล้วก็หยิบขึ้นมาโอ้โห นี่ตัวนี้ถูกไหม ตัว
ตัวเอ
เอมีนะครับมีนะฮะเอาล่ะมาถึงอักษรตัวสุดท้ายเรียงกันมั่วแต่ตัวที่ถูกต้องเพียงตัวเดียวไปเลยครับ มั่นใจไหมฮะตัวนี้ ใช่หรือเปล่าถูกต้องหรือไม่หยิบขึ้นมา แน่นอนนะตัว
ZEBRA ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะเสียงปรบมือให้กับอิคคิวซัง
ขอบคุณครับ
คราวนี้ ฉลาดกว่านกบินได้คือ นกสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะวันนี้นะเออว้าย มาให้สูงให้เชียร์ วันนี้มีแผ่นป้ายด้วยกัน4แผ่นป้ายค่ะอยากให้นกของเราสะกดคำว่าอะไรเชิญเลือกมาได้เลยค่ะ พี่นับ1 2 3ดีกว่า1 2 3 ซีเกอร์ซีเกอร์คืออะไรอ่ะ ฮะ เอาใหม่เอาใหม่1 2ม้าลาย ไม่มีเพนกวิน ม้าลายม้าลายภาษาอังกฤษคือ zebra ภาษาไทยคือ ม้าลายสะกดได้ยังไง ม้าลายสะกดได้ดังนี้ค่ะ ZEBRA พร้อมแล้วไปพบกับนกของเราเลยดีกว่ามีชื่อว่าอิคคิวซัง
สวัสดีครับมาครับผมอิคคิวซังสุดยอดนกอัจฉริยะ IQ มีเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่คะ
180 ครับท่านผู้ชม
สูงสุดเลยนะ
แน่นอนฮะวันนี้สะกดคำศัพท์คำว่า zebra ก่อนอื่นเลยวอร์มสมองหน่อยนะฮะคิดหน่อยครับอิคคิวซังคิด
เตาเตาเตา
เป็นยังไง ถ้าวอร์มไม่ธรรมดา ทำได้หรือเปล่าเอาอย่างนี้ถามครับอิคคิวซัง zebra สะกดได้ไหม จริงเหรอ โอ้โหถามกี่รอบก็มั่นใจครับ
พยักหน้ามั่นใจขนาดนี้ค่ะท่านผู้ชมคะไปลุ้นพร้อมกันค่ะ
มาเลยมาลุ้นกับความสามารถของอิกุซังทางด้านนี้พร้อมแล้วประจำที่อักษรตัวแรกครับลุ้นได้เชียร์ได้นะฮะเดินไปมั่นใจแล้วก็ หยิบขึ้นมาโอ้มีแหงนมองรูปภาพด้วยนะตัว Z ถูกต้องเอาละอักษรตัวต่อไปครับตัวที่สองพร้อมแล้วไปเลยฮะ ตัวนี้ถูกไหมโอ้โหรวดเร็วรวดเร็วเป็นตัว E สองตัว Z E ไม่มีปัญหาอ่ะตัวที่สาม
ตัวที่สาม
เชียร์ออกมาได้นะครับพร้อมแล้วไปเลยฮะ
แล้ว
ตัวอะไรเอ่ยเดินไปแล้วก็หยิบขึ้นมาครับ
โอ้โหโอ้
ตัว B
เนี่ย
Z E B สามตัวแล้วครึ่งทางแล้วมาถึงอักษรตัวที่สี่ไปเลยฮะอีคิวซัง ใช้ปัญญาคิดนะครับแล้วก็หยิบขึ้นมาอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะตัวนี้ถูกไหม
ถูกไหม ไม่รู้
ตัว
ตัวเอ
เอมีนะครับมีนะฮะเอาล่ะมาถึงอักษรตัวสุดท้ายเรียงกันมั่วแต่ตัวที่ถูกต้องเพียง
มี ตัวเดียว
ตัวเดียวไปเลยครับ มั่นใจไหมฮะตัวนี้ ใช่หรือเปล่าถูกต้องหรือไม่หยิบขึ้นมา แน่นอนนะตัว R
ZEBRA ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะเสียงปรบมือให้กับอีคิวซั
ขอบคุณครับ
ง แหม อัจฉริยะจริงๆแล้วเขาก็บอกว่าเขาไอคิว180ค่ะแน่นอนจริงๆค่ะ